สวัสดีครับ มื้อนี้บ้านซอครูเหลิมนะครับ มารีวิวซอไม้พญาดำดงนะครับ ส่งงานลูกค้านะครับ ไม้พญาดำดง ลูกบิดละเอียด ด้ามจับก้นหอยนะครับ งานครับผม หน้าหนังครับผม หน้าหนังซอ ฐานซอนะครับ หน้าต่างครับ เรียบร้อยมื้อนี้ครับ เอาฟังเบิ่งเสียงครับ นะครับ เล่นได้สุดขั้นนะครับ ซอตัวนี้อยู่ที่ 6,900 นะครับ พร้อมกระเป๋านะครับ สนใจติดต่อบ้านซอครูเหลิมนะครับ เป็นซอเกรด A พิเศษ ส่งงานลูกค้านะครับ สั่งไว้แล้วประมาณปีหนึ่ง <laughs> เพิ่งเฮ็ดให้เพิ่นแล้วนะครับ มื้อนี้ก็ขอตัวขออนุญาตเฮ็ดงานต่อนะครับ ส่งงานลูกค้าเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับผม